นี่เราเอิญมายาปองนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวผู้ไทยนะคะวันนี้อีลายุโคกน้องนาคือเก่าแต่ว่ามื้อนี้เราจะมาเรียนรู้ภาษาผู้ไทยดีกว่าคลิปนี้อีลาก็สิเห็นอย่างอีลาก็จะเป็นภาษาผู้ไทยเลยนะคะ ก็คืออีลาเหลียวไปเห็นตอนนี้คืออีลาเห็นน้องแมงป่อทุกคนเห็นว่าแมงป่ออยู่หัน ก็คือคิดว่าฝนน่าจะตกแหละธรรมศาสตร์มากเลยนะคะแล้วก็มี ผักที่อยู่ ก็คือจะมีผักตบเหลียวไปจะเห็นผักตบเข้าใจป่ะคะนะลอยอยู่พุ่นนะคะไว้ให้น้องป่าแบบกินเลนแต่ผักอันนี้เราไม่แน่ใจว่าผักอย่าง นาชาติผักอะไรนี่ อ๋ออีลาเข้าใจว่าเป็นผักมันมันเป็นยานะคะนาชาติว่ามันเป็นยานะคะแล้วก็เบิ่งน้องป่ากำลังว่ายมาหาเฮา เอฟ ซี เห็นบอ นะก็คือ เสียงจากทางงานโคกหนองนาแจ้งมาแล้วนะคะก็คือว่ายาปองนะคะนี่เราเอิ้นว่ายาปองนะคะ นี่เบิ้งวิวเบิ้งบรรยากาศนะคะทุกคนอันนี้นี่ต้นอันนี้นะที่อ๋อ เป็นโทษนะคะไปหาอีเมลซิปอยด้วยนี่ เป็นต้นที่ดอกมันจะเป็นเหลืองๆอ่ะทุกคนที่อยู่นำถนนหนทางนะอีลาบนแน่ใจว่าซื้อต้นมาอย่างอีลาลืมตลอดเลยนะคะ เอฟ ซี ว่าลืมอีกแล้วนะคะทุกคนเบิ่ง นางเบิ่งนะคะก็คือป่าแบบปลายมาแบบคักขนาดนี้ค่ะก็ยามมื้อแลงก็เกอปงเกอปลาตลอดนะคะนะสัตว์นี่ ทุกคนเห็นบ่
คำผู้ไทยก็เลยมาสองคำนะคะ อี พี นี้เดี๋ยวอีลาพาไปเบิ่งบรรยากาศที่โคกละกันมาเบิ่งว่ามื้อนี้ท่านั้นนี่สิเต็มพาเอ็ดอิหยังกินน้อมื้อแลงนี้นะคะ แล้วก็เบิ่งตอนนี้นะซาดนี่กำลังเอ่อเตรียมมันเตรียมตกแต่งโคกเอ็ดน้ำดินเนาะเดี๋ยวจั่งเบิ่งบรรยากาศเรื่อยๆเด้อค่ะ
ได้ได้
ย้อนที่ดอกยังได้เนาะ
ได้ยี่ดอกสามพัน
มันจะอยู่ในตรงนี้
คุณต้องสามพัน
มื้อนี้น้านันเอ็ดเป็นหมักไก่บ้านสมุนไพรนะคะ เดี๋ยวเอาไปนึ่งกินนะคะมื้อนี้ตอนนี้คือขั้นตอนการหมักเนาะเพราะน้านันหมักนี่สูตรเด็ดตลอดนะคะ อีลาคือไปกินอะไรนี่ติดใจตลอดนะคะแซ่บแฮงนะคะ
ใช่ค่ะมันก็ไม่ได้ขึ้นทุกคันนะแต่มันก็ขึ้นให้เป็นบางบางที จ้ะ นั่น
แกงให้มันสีสัน
อ๋อใส่พริกแกงด้วยเนาะ
นี่ไก่บ้าน
โอ้ย อ๋อ แกงมาก
โอ้แต่เสียเอาใบข่าด้วยใส่เด้อใบข่าใส่มันจังหอม นี่ไว้ให้จีดูตัวนี้นะ
จีดุยได้กินหัว
จีจีดูได้กินหัวจ้า โอ้ผักขนาด
เรียบร้อย นี่ประยุกต์เหรอ ส่วนจีดุยอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเรากินหัวเหรอ หืม
ครับอันพอดีสีนุ่นในลานสาวเอาหินลูกรังมาลง กะพอดีตกแต่งให้มัน งามเนาะ นะ เห็นไหม
จั่งใดคลิปนี้อีหล่าก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้านะคะ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาฝาก พี พี เอฟ ซี เด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย